ช่องหลอนคริปโตมี Facebook Fanpage ด้วยนะครับผมเพื่อนๆฝากมากดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับผมอ่าตอนนี้นะครับผมก็ในเพจนี้ก็มีผู้ติดตามประมาณ สี่หมื่นสองพัน นะครับผมนี่นะก็จะมีในส่วนของอ่า Open นะครับ ไลน์ Open Chat ด้วยนะครับผมเพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code นี้นะครับผมแล้วก็เข้ามาพูดคุยกับเพื่อนๆนะครับผมในช่องอ่าในช่องอ่า Open Chat ใน ไลน์ นะครับผมกับชื่อหลอนคริปโตแฟมิลี่นะครับก็จะมีช่องทางการติดต่อนะตอนนี้ก็จะเป็นอ่าในส่วนของชุมชนนะครับผมใน YouTube นะครับแล้วก็แฟนเพจนะครับใน Facebook นะแล้วก็มีอ่า ไลน์ Open Chat นะครับตอนนี้ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้เนาะเพื่อเข้ามาพูดคุยกันในกลุ่มแชท Open Line ได้เลยนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับ
トゥットゥルー。
ก็กราบสวัสดีกับเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหลอนคริปโตนะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆและสอนใช้งาน indicator กันนะครับช่องนี้ไม่ใช่ช่องชี้ชวนการลงทุนนะครับผมเพื่อนๆโปรดศึกษาหาข้อมูลที่ตัวท่านเองก่อนตัดสินใจในการลงทุนทุกครั้งนะครับโอเคครับผมโอ้ยหายหน้าหายตากันไปนานนะทุกคนอาจจะแบบสงสัยว่าเฮ้ยไอช่องนี้มันไม่ทำช่องแล้วเหรอวะเนี่ยนะมันหายไปเป็นเดือนเลยนะโอ้มันหายไปเป็นเดือนเลยจริงๆนะผมโหนี่แบบคือที่หายไปเนี่ยนะครับเพื่อนๆอาจจะแปลกใจนะว่าหายไปไหนนะครับเพราะจริงๆแล้วผมตั้งแต่ผมทำคลิปสุดท้ายล่าสุดนะที่ผมได้จุตินะว่าผมจะต้องทำสัญญาณแจ้งเตือนขึ้นมานะเพื่อให้มันทันกับสัญญาณแรกนะแล้วเราก็จะได้เข้าไปเป็นคนแรกนะครับไม่ให้ไปแบบตกไปเป็นหมูของตลาดนะครับให้เขาเชือดอีกนะครับผมผมก็เลยทุ่มเทนะครับผมสรรพกำลังนะครับผมแล้วก็ทุ่มเทความรู้แล้วก็เวลาทั้งหมดนะครับไปให้กับการอ่า set up ระบบนะครับที่อ่าส่งสัญญาณแจ้งเตือนมาให้ทาง ไลน์นะครับผมซึ่งตอนนี้นะครับผมในกลุ่ม ไลน์ เนี่ยผมก็มีสมาชิกที่เป็นอ่ากลุ่มที่เป็น วี ไอ พี นะครับนะที่ซื้อรายปีนะครับแล้วก็ยอมที่จะมาช่วยกันหารค่าอ่าหารค่าบริการนะ Trading View กับผมนะก็คือแชร์แชร์กันนะครับก็นะครับขอขอกราบขอบพระคุณนะครับที่สนับสนุนกันมานะครับแล้วตอนนี้ก็น่าจะแบบเกือบร้อยคนนะครับผมที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี นะสุดทีแล้วน่าจะประมาณเกือบร้อยคนนะครับก็ที่ช่วยกันบริจาคกันเข้ามาแล้วก็สนับสนุนเข้ามานะครับกลายเป็นห้อง วี ไอ พี นะครับที่นะมีทั้ง indicator ให้ใช้มากมายนะผมหลากหลายระบบเลยนะแล้วก็ในเรื่องของสัญญาณแจ้งเตือนนะผมให้นะให้เราได้เข้าเล่นนะครับใน time frame เล็กนะครับห้านาทีสิบห้านาทีหนึ่งชั่วโมงสี่ชั่วโมงหนึ่งวันมีหมดเลยนะครับแล้วก็ในคู่เหรียญที่เป็นตัว top top ทั้งนั้นนะครับก็ ยี่สิบเหรียญนะครับที่อยู่ในนะครับเนี่ยที่เห็นทั้งหมดนี้นะครับก็คือมีสัญญาณแจ้งเตือนทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย list เหรียญแจ้งเตือนนะประมาณยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าเหรียญนะครับเนี่ยทั้งหมดเลยนะเป็นเหรียญดังๆ top ๆนะครับก็แค่นี้ก็เล่นไม่หวั่นไม่ไหวแล้วนะครับผมซึ่ง ตอนนี้นะผมที่ผมมากลับได้ว่างกลับมาทำคลิปในช่องหลอนคริปโตแล้วเนี่ยเพราะว่าระบบผมมันนิ่งแล้วนะผม เพื่อนคือผมมีเวลาที่จะแบบปลีกตัวออกมาแล้วทำช่องได้เหมือนเดิมแล้วนะเพราะว่าสัญญาณแจ้งเตือนตอนนี้แล้วก็ indicator ตอนนี้ที่เพื่อนๆใช้อยู่ในห้อง วี ไอ พี ทั้งหมดนะครับระบบต่างๆเนี่ยเพื่อนๆไม่ได้มีเอฟเฟกต์อะไรกลับมาแล้วนะครับผมซึ่ง ระบบที่ผมมีให้ใช้เนี่ยมันก็มากมายเพียงพอแล้วนะครับที่เพื่อนๆจะสามารถหากำไรได้นะครับซึ่งผลตอบรับใน กลุ่มเนี่ยนะครับอันนี้เป็น indicator ที่มีให้ใช้ทั้งหมดเลยนะครับที่ส่งให้กับ วี ไอ พี นะซึ่งนะครับผมพูดต่อซึ่งนะครับผมเพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่ม วี ไอ พี ทั้งหมดเนี่ยสามารถทำกำไรได้แล้วนะครับผมสามารถทำกำไรกันได้หลายคนแล้วแล้วก็หลายๆคนเนี่ยทำกำไรได้เกินค่าบริการรายปีที่ บริจาคกันเข้ามาให้ผมไปแล้วเรียบร้อยนะครับบางคนทำทำสถิติ new high ก็คือ สมัครวันนี้ปุ๊บนะครับผมไม่ถึงข้ามคืนนะ ก็คืนทุนเรียบร้อยแล้วนะครับโอ้โหเป็นอะไรที่สุดสุดยอดมากๆนะผมซึ่งผมดีใจมากๆเลยนะเพื่อนๆที่เพื่อนๆ วี ไอ พี สมัครผมเข้ามาเนี่ยนะครับผมแล้วสามารถทำกำไรได้แล้วก็สามารถ สร้างพอร์ตเติบโตไปได้จริงนะครับผมซึ่งแรกๆที่ผมทำ วี ไอ พี เนี่ยนะผมผมก็เครียดนะว่าเฮ้ยผมจะ เขาเรียกว่าทำแล้วเนี่ยเพื่อนๆจะสามารถที่จะทำกำไรได้ไหมหรือว่าสามารถที่จะปั้นพอร์ตไปได้ไหมนะจะมีกำไรหรือเปล่านะครับผมแต่ก็เออ แต่ก็ได้แบบพิสูจน์แล้วนะผมว่าตอนนี้เพื่อนๆก็คือสามารถที่จะ ทำกำไรได้จริงๆนะผมซึ่งผมดีใจมากๆนะครับผมก็ที่เพื่อนๆทุกคนเนี่ยสามารถทำกำไรได้จริงๆนะครับก็ผมก็นะครับผมดีใจนะที่เพื่อนๆนะเอาระบบไปใช้แล้วก็สัญญาณแจ้งเตือนนั้นที่มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็มีคำชมมากมายนะครับที่ เป็นเสียงตอบรับที่ดีนะผมที่ระบบนะครับของผมมัน อ่า work นะครับผมก็กราบขอบพระคุณจากใจจริงนะครับผมก็ตรงนี้ ก็ขอให้ทุกคนนะครับก็ที่อยู่เป็น วี ไอ พี อยู่ด้วยกันนะก็โอ้โหก็จะหมดอายุนะก็เป็นปีนะฮะที่เพิ่งสมัครกันเข้ามานะครับก็อยู่กันไปยาวๆนะผมเป็น Family นะเป็นหลอนคริปโต Family นะผมในกลุ่มอ่า ไลน์ Open Chat นะครับยังสามารถพูดคุยกันได้เหมือนเดิมนะผมแต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครคุยกันนะเพราะว่าทุกคนก็ต่างรู้ดีนะครับช่วงนี้มันก็เป็นตลาด sideway เนาะนะครับผมตลาด sideway ไม่ขึ้นไม่ลงเนาะ นะครับ <laughs> มีการทุบประตูห้องนะมีเสียงรบกวนนิดนึงนะก็กราบขออภัยด้วยนะครับ ณจุดจุดนี้นะผมก็นะจะกลับมานะอืมตอนนี้ก็ มีนะระบบที่ทุกคนใช้งานเนี่ยก็มีเยอะแยะนะแต่ที่ผมไม่ได้ทำคลิปเนี่ยแต่ผมก็ดูช่องอื่นเขาทำแนะนำ indicator นะก็หลากหลายนะผมผมเห็นช่องที่มีอัปเดตบ่อยๆนะครับก็จะเป็นออกคริปโตนะครับหรือว่าอีกอันหนึ่งก็เป็นคริปโตอินดี้นะผมก็สองช่องนี้นะผมก็ เขาก็ทำสอน indicator ดีนะผมก็แนะนำฟรีเลยนะครับอันนี้ไม่ได้รู้จักกันหรือสปอนเซอร์แต่อย่างใดนะครับคือเพียงแต่ว่าผมก็ติดตามผลงานของช่องอื่นเขาอยู่เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เห็นว่าเขาก็ทำคลิปดีมีสาระเหมือนผมเลยนะแต่ว่าสไตล์การเล่าอาจจะไม่เหมือนกันนะบางคนอาจจะชอบแบบผมก็ได้นะหลอนๆนะหรือบางคนอาจจะชอบจริงจังนะพูดเรียบง่ายพูดช้าๆอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่นะผมแล้วแต่ถนัดเลยนะครับก็ไปติดตามมาได้นะ ทุกช่องล้วนมีเนื้อหาที่มีคุณภาพเหมือนกันหมดนะครับสำหรับมือใหม่นะผมก็เลือกใช้งานเอาได้นะครับนะมาอันนี้นะผมก็จะมานะครับอวดโฉมนะ indicator ที่นะครับเพื่อนๆได้ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาในกลุ่ม วี ไอ พี นะแล้วก็มี indicator ที่นะผมผมได้ทำการปรับปรุงแล้วก็พัฒนาขึ้นมาเหมือนกันนะผมซึ่งมันเป็น indicator ที่ผมใช้หลักนะตอนนี้ซึ่งมันน่ารักนะผมมันเป็น indicator ที่ผมใส่อีโมจินะครับพวกอีโมจินะน่ารักน่ารักเข้าไปนะผมจะทำใช้เองนะจริงๆแล้วตั้งใจทำใช้เองเพราะว่ามันรกๆไงแต่ผมไม่ได้สนใจเรื่องรกนะผมใส่เรื่องความน่ารักนะครับซึ่งสมาชิกในห้อง วี ไอ พี ก็ขอไปใช้งานด้วยเช่นกันนะผมมีเสียงแบบขอขอบ้างแอดขอบ้างนะก็ก็ก็ให้ไปนะผมให้ไปใช้งานกันนะครับผมเป็นของแถมไปนะครับผมซึ่งจริงๆแล้วในตอนแรกที่ วี ไอ พี เปิดขึ้นมาเนี่ยมี indicator ใช้ไม่ถึงสิบตัวเองมั้งตอนนี้แบบยี่สิบ ยี่สิบกว่าตัวแล้วมั้งนะครับรวมถึงตัวนี้ด้วยที่พัฒนากันไปแล้วก็อีกหลายตัวนะครับถ้าใครอยากรู้เนี่ยต้องสมัครสมาชิกเข้ามาแล้วจะรู้ว่าคือสิ่งที่เสียมาเนี่ยไม่ได้แบบไม่ได้ไม่ได้รู้สึกไม่คุ้มค่านะมันรู้สึกเกินคุ้ม <laughs> อันนี้คือกล้าพูดนะกล้าพูดเลยนะว่าเกินคุ้มแน่นอนเพราะว่าอ่าอันนี้เป็นเสียงตอบรับจากเพื่อนๆนะครับที่ในอยู่กลุ่ม วี ไอ พี อยู่แล้วสมัครแล้วแล้วก็เขา feedback กลับมานะผมฟัง feedback ทุกทุกอันนะดีก็ดีก็ขอบคุณนะครับว่าไม่ดีก็ไปแก้ไขนะครับตรงนี้ก็กล้าการันตีได้เลยว่านะครับทุกคนสมัครสมาชิกเข้ามาแล้ว happy แน่นอนนะครับเนี่ยในส่วนของตรงนี้นะ นะครับอันนี้ก็เอามาให้ดูกันสอง indicator นะครับในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น indicator ที่คุณนุกนะครับช่วยพัฒนาขึ้นมานะผมขอกราบขอบคุณด้วยนะครับผมอันนี้เอามาอวดโฉมกันเลยนะก็จะเป็นในเรื่องของ indicator ที่จะบอกในเรื่องของแนวรับแนวต้านเนาะนะครับสีเขียวก็จะเป็นแนวรับนะสีแดงก็เป็นแนวต้านอะไรอะไรอย่างนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมก็มาใช้คู่กับ indicator ของผมนะง่ายๆนะก็จะเป็นไอตัวนี้จะเป็นอีโมจินะครับผมแบบ slow นะครับตัวนี้ก็เข้ามีสัญญาณเข้าซื้อนะครับผมดูเงื่อนไขก็คือแท่งเทียนยืนอยู่เหนือเส้นนะครับก็นะครับ run ไปตามเทรนนะครับผมค่ะก็ดูกันง่ายๆนะครับนะก็อย่างนี้นะครับผมยืนเหนือเส้นนะครับตอนมันมีสัญญาณให้ขายเนาะนะครับที่แท่งนี้ใช่ไหมเราก็ออกนะครับออกออเดอร์ไปนะครับนี่นะครับประมาณตรงนี้นะแท่งนี้ก็จะมีกำไรนะครับผมปิดไปนะครับอ่าแท่งนี้นะครับมีอีกนะครับตรงนี้ปุ๊บนะอ่ามีสัญญาณให้เข้าเนาะตรงนี้นะตึ๊บรอมันนะครับ throwback กลับมานิดนึงนะครับก็อาจจะเป็นแท่งนี้นะครับที่เข้านี่เปิดเด้งขึ้นไปปุ๊บนะครับผมมีการเทลงมาเนาะแต่ว่าไม่เกินเส้นนะครับไม่เกินเส้นก็มีการ throwback กลับมานะก็เข้าที่แท่งนี้แหละนะครับปิดแท่งนี้ก็เข้าไปนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวไปออกอีกทีตอนสัญญาณขายเนาะนะครับก็จะเป็นแท่งนี้นะครับประมาณแท่งนี้สัญญาณขายนี่นะครับก็ยังกำไรอยู่นะครับผมไม่ได้ขาดทุนนะอ่ะอันนี้ก็พอสัญญาณออกนะครับผมนี่อันนี้อยู่ใต้แท่งใช่ไหมครับก็รอให้มันมีการย่อขึ้นไปนะครับผมพอมันไม่ผ่านแนวต้านสีแดงตรงนี้ใช่ปะมันก็จะมีการ throwback ลงมานะครับผมก็แท่งที่น่าจะ confirm ได้ชัดเจนก็จะเป็นแท่งนี้นะครับผมนี่ทะลุเส้นลงมานะทะลุเส้นสีเขียวลงมานะครับเห็นไหมตรงนี้ก็นะครับในส่วนของสีแดงด้วยเป็นโซนขายนะครับก็ run ไปนะครับจนกว่าจะมีแบบสัญญาณนะครับให้ออกนะครับอ่ะผมก็บางคนอาจจะออกที่แท่งนี้นะครับแท่งนี้ก็ออกได้นะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดคร่าวๆนะผมแต่ว่ารายละเอียดปลีกย่อยเนี่ยมีเยอะนะครับในส่วนของ การดูสัญญาณ trick ต่างๆนะครับในเรื่องของการใช้งาน indicator ตัวเนี้ยนะครับผมก็ถ้าใครสนใจเนี่ยก็จะมีสอนในกลุ่ม วี ไอ พี เหมือนกันนะครับ คลิปนี้ก็จะมาโปรโมทระบบนะครับ แล้วก็ในส่วนของห้องสัญญาณแจ้งเตือนนะครับผมใครที่สนใจนะครับผมที่จะใช้งานนะก็ บริจาคกันเข้ามาได้นะผมก็จะทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ที่ด้านล่างนะผมแล้วก็รายละเอียดการสมัครอะไรต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเข้าไปดูได้ในกลุ่มนะครับหลอนคริปโตแฟมิลี่นะครับผมไปดูในโน้ตกลุ่มนะครับได้ว่าจะต้องเข้านะครับกลุ่มต้องทำยังไงเนาะอะไรอย่างนี้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นนะครับหนึ่งใน indicator นะครับบางส่วนนะบางส่วนที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็วันนี้ก็เอามาอวดโฉมเอามาโชว์หน้าตากันก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคร่าวๆนะครับผมก็ถ้าใครนะครับชื่นชอบนะครับคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมทำขึ้นมานะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากสนับสนุนนะครับผมก็ค่านมลูกนะครับค่าขนมลูกก็อย่าลืมนะครับที่ ท้ายคลิปได้เลยนะครับผมในบัญชีท้ายคลิปเลยนะครับยังไงก็นะครับเจอเจอกันใหม่กับหลอนคริปโตนะครับในคลิปหน้านะครับ แล้วก็ระบบอะไรดีๆใหม่ๆนะเดี๋ยวก็จะมาทำกันเหมือนเดิมนะครับ เป็นสไตล์เดิมนะในสไตล์ของหลอนคริปโตนะครับผมช่องนี้นะครับช่องที่จะมา spoil เหรียญต่างๆ ให้ให้เพื่อนๆได้ฟังแล้วก็สอนใช้งานการ indicator ใหม่ๆ กันด้วยนะครับผมยังไงนะครับ วันนี้ก็นะครับขอตัวลาไปก่อนนะครับ ผมขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ